ในหมู่บ้านเล็กบ้านเล็กที่โอบล้อมไปด้วยป่าทึบ ชีวิตผู้คนดำเนินไปอย่างสงบสุข เรียบง่าย ใต้ร่มเงาของขุนเขาสูงใหญ่ จนกระทั่งค่ำคืนหนึ่ง เสียงคำรามดังก้องกังวานมาจากทิศตะวันตก สั่นสะเทือนไปทั่วขุนเขา สร้างความหวังกลัวแก่ผู้คน เสียงคำรามนั้นไม่เหมือนเสียงสัตว์ป่าทั่วไป มันเต็มไปด้วยพลังอำนาจ โหดร้าย และน่าสะพรึงกลัว เช้าวันต่อมา ข่าวคราวน่าสลดใจก็แพร่กระจายไปทั่ว หนึ่งในชาวบ้านถูกสัตว์ร้ายสังหาร ร่างกายแหลกเละ ไร้ชิ้นดี ไม่มีใครกล้าออกจากบ้าน ความกลัวปกคลุมไปทั่ว ผู้เฒ่าผู้แก่ต่างกระซิบถึงตำนานโบราณ ตำนานเกี่ยวกับเสือสมิง ปีศาจร้ายที่แปลงร่างจากมนุษย์ กระหายเลือดเนื้อและวิญญาณ คืนต่อมาเสียงคำรามดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้มันใกล้มากขึ้น ราวกับว่าปีศาจร้ายกำลังวนเวียนอยู่รอบหมู่บ้าน ผู้คนต่างนอนหลับตาปีด้วยความหวาดกลัว ภาวนาให้รุ่งเช้ามาถึงโดยเร็ว แต่แล้วเสียงกรีดร้องอันน่าสยดสยองก็ดังขึ้น อีกหนึ่งชีวิตถูกพรากไป ในเช้าวันต่อมา ร่องรอยของสัตว์ร้ายปรากฏชัดขึ้น มันไม่ใช่เสือธรรมดา แต่เป็นรอยเท้าขนาดใหญ่ เต็มไปด้วยพลังและความโหดร้าย หมู่บ้านจมดิ่งอยู่ในความสิ้นหวัง ไม่มีใครกล้าต่อสู้กับปีศาจร้าย จนกระทั่งชายหนุ่มผู้หนึ่งนามว่า ทิว พรานผู้เก่งกาจตัดสินใจลุกขึ้นสู้ เขาคว้าปืนคู่ใจ เตรียมออกเดินทางไปยังป่าทึบ มุ่งหน้าสู่ถ้ำลึกลับ ที่เชื่อกันว่าเป็นที่ซ่อนตัวของเสือสมิง ทิวใช้เวลาหลายวันในการติดตามรอยเท้าของเสือสมิง ในที่สุด เขาก็มาถึงถ้ำลึกลับ บรรยากาศภายในถ้ำมืดมิด อากาศเย็นยะเยือก เสียงน้ำหยดดังก้อง ทิวสูดหายใจลึกๆ รวบรวมความกล้า ก้าวเข้าไปในถ้ำ ทันใดนั้น เสียงคำรามดังก้องขึ้นอีกครั้ง เสือสมิงปรากฏตัวขึ้น ดวงตาสีเลือด เขี้ยวแหลมคม มันพุ่งเข้าโจมตีทิวด้วยความโหดเหี้ยม ทิวหลบหลีกการโจมตีของเสือสมิงอย่างว่องไว เขาใช้ปืนยิงสัตว์ร้าย แต่กระสุนไม่สามารถทำอะไรมันได้ เสือสมิงยิ่งโกรธแค้น มันพยายามจะตะปบทิว แต่ทิวก็รวดเร็วว่องไว เขากระโดดหลบ คว้ามีดสั้นที่พกติดตัวมา แทงเข้าที่ท้องของเสือสมิง เลือดสีดำสนิทไหลอาบพื้นถ้ำ เสียงคำรามของเสือสมิงแผดดัง แสดงถึงความเจ็บปวดทรมาน ในที่สุด เสือสมิงก็สิ้นใจตายลง ทิวยืนนิ่ง หายใจหอบ ร่างกายสั่นเทาไปด้วยความกลัว แต่เขาก็โล่งใจ หมู่บ้านของเขาปลอดภัยแล้ว ทิวกลับมาที่หมู่บ้านพร้อมกับร่างไร้วิญญาณของเสือสมิง ผู้คนต่างโห่ร้องด้วยความดีใจ ยกย่องทิวให้เป็นฮีโร่ เขาได้รับการเชิดชูจากทุกคนหมู่บ้านกลับมาสงบสุขอีกครั้ง หลังจากผ่านเหตุการณ์สยองขวัญ ทิวกลายเป็นฮีโร่ของหมู่บ้าน แต่เขายังคงมีบาดแผลทางใจ ภาพความโหดร้ายของเสือสมิงยังคงหลอกหลอนเขา เขาฝันร้ายทุกคืน นอนไม่หลับ ร่างกายซูบผอม ทิวพยายามลืมเลือนอดีต แต่ยิ่งพยายามเท่าไหร่ ภาพความทรงจำยิ่งชัดเจนขึ้นเท่านั้น วันหนึ่ง ทิวได้ยินข่าวลือเกี่ยวกับคำสาปแช่งโบราณ ที่เกี่ยวข้องกับเสือสมิง ตำนานเล่าว่าผู้ที่ฆ่าเสือสมิงจะต้องแบกรับคำสาปกลายเป็นปีศาจร้ายเช่นเดียวกัน ทิวเริ่มวิตกกังวล เขาไม่เชื่อในคำสาปแต่ก็อดสงสัยไม่ได้ เขาจึงตัดสินใจออกเดินทางไปยังที่ซ่อนเร้นของนักบวชโบราณ เพื่อหาคำตอบ ทิวใช้เวลาหลายวันในการเดินทาง เขาเผชิญกับอุปสรรคมากมาย ทั้งสัตว์ป่า โจรปล้น และสภาพอากาศที่เลวร้าย แต่เขาก็ไม่ยอมแพ้ในที่สุด เขาก็มาถึงที่ซ่อนเร้นของนักบวชโบราณ นักบวชชราเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับคำสาปแช่งให้ทิวฟัง พร้อมกับวิธีการปลดปล่อย ทิวรู้สึกโล่งใจ เขารู้ว่ายังมีทางรอด เขาจึงตั้งใจจดจำทุกคำพูดของนักบวช ทิวกลับมาที่หมู่บ้าน เขาเตรียมตัวสำหรับพิธีกรรมปลดปล่อยคำสาป เขาสร้างแท่นบูชาใต้ต้นไม้ใหญ่ จุดเทียนไขและวาดลวดลายพิเศษบนพื้นดิน เขาสวดคาถาโบราณ ร่างกายสั่นเทาไปด้วยพลังงาน ทันใดนั้น พื้นดินก็สั่นสะเทือน เสียงคำรามดังก้องกังวาน เสือสมิงตัวเมียปรากฏตัวขึ้น ดวงตาสีเลือด เขี้ยวแหลมคม มันพุ่งเข้าโจมตีทิวด้วยความโหดเหี้ยม ทิวหลบหลีกการโจมตีอย่างว่องไว เขาใช้ปืนยิงสัตว์ร้าย แต่กระสุนไม่สามารถทำอะไรมันได้ เสือสมิงยิ่งโกรธแค้น มันพยายามจะตะปบทิว แต่ทิวก็รวดเร็วว่องไว เขากระโดดหลบ คว้ามีดสั้นที่พกติดตัวมา แทงเข้าที่ท้องของเสือสมิง เลือดสีดำสนิทไหลอาบพื้นดิน เสียงคำรามของเสือสมิงแผดดัง แสดงถึงความเจ็บปวดทรมาน ทิวสวดคาถาต่อ พลังงานสีขาวสว่างจ้าเปล่งออกมาจากร่างกายของเขา เสือสมิงกรีดร้องด้วยความเจ็บปวด ร่างกายของมันเริ่มสลายตัว กลายเป็นควันสีดำ ทิวหลับตาแน่น รวบรวมพลังทั้งหมด สวดคาถาบทสุดท้าย แสงสว่างจ้ากว่าเดิมแผ่กระจายไปทั่ว คำสาปถูกปลดปล่อย ทิวลืมตาขึ้น เขารู้สึกโล่งใจ ร่างกายของเขากลับมาเป็นปกติ เสือสมิงหายไป ไม่มีร่องรอยหลงเหลือ ทิวกลายเป็นฮีโร่ของหมู่บ้านอีกครั้ง ผู้คนต่างยกย่องเขา แต่ทิวยังคงรู้สึกหวาดกลัว เขาไม่เคยลืมเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เขาใช้ชีวิตอย่างระมัดระวัง คอยช่วยเหลือผู้คน แต่แล้ววันหนึ่ง ข่าวลือเกี่ยวกับเสือสมิงก็กลับมาอีกครั้ง มีผู้คนในหมู่บ้านถูกฆ่าตาย ร่องรอยของเสือสมิงปรากฏชัด ทิวรู้ดีว่าเขาต้องทำอะไร เขาคว้าปืนคู่ใจ เตรียมออกเดินทางไปยังป่าทึบอีกครั้ง มุ่งหน้าสู่ถ้ำลึกลับ ที่เชื่อกันว่าเป็นที่ซ่อนตัวของเสือสมิง เขาจะต้องเผชิญหน้ากับปีศาจร้ายอีกครั้ง เพื่อปกป้องหมู่บ้าน ทิวเดินฝ่าความมืดมิดของป่าทึบ มุ่งหน้าสู่ถ้ำลึกลับ หัวใจของเขาเต้นรัวด้วยความกลัว แต่เขาก็ไม่ยอมถอย เขาต้องปกป้องหมู่บ้าน ทันใดนั้น เสียงคำรามดังก้องกังวาน ไม่ใช่แค่เสียงเดียว แต่เป็นเสียงคำรามจากหลายทิศทาง ทิวตกตะลึง ไม่เชื่อสายตาตัวเอง แสงสว่างจากคบไฟส่องไปยังร่างของสัตว์ร้าย ดวงตาสีเลือด เขี้ยวแหลมคม กรงเล็บยาว มันไม่ใช่เสือสมิงตัวเดียว แต่เป็นฝูง พวกมันมีจำนวนมากกว่า10 ตัว ยืนเรียงแถว จ้องมองทิวด้วยความโหดเหี้ยม ทิวกลืนน้ำลาย รู้ดีว่านี่คือบททดสอบสุดท้าย เขาต้องต่อสู้กับฝูงปีศาจร้าย เพื่อปกป้องทุกสิ่งที่เขารัก เสียงคำรามดังก้องอีกครั้ง ฝูงปีศาจร้ายพุ่งเข้าโจมตีทิว ทิวหลบหลีกการโจมตีอย่างว่องไว เขาใช้ปืนยิงสัตว์ร้าย เสียงปืนดังสนั่นไปทั่วถ้ำ เลือดสีดำสนิทกระเซ็นไปทั่ว แต่เสือสมิงมีจำนวนมาก ทิวเริ่มเสียเปรียบ ทิววิ่งหนีร้องด้วยความเจ็บปวด ร่างกายกระแทกพื้นดินอย่างรุนแรง ปืนหลุดออกจากมือ เขาถูกเสือสมิงอีกตัวหนึ่งตะปบเข้าที่ใบหน้า เลือดไหลอาบ ทิวสิ้นหวัง คิดว่านี่คงเป็นจุดจบของเขา ทันใดนั้น เสียงกรีดร้องดังขึ้น เสือสมิงหยุดชะงัก หันไปมองต้นเสียง ทิวลืมตาขึ้น เห็นสาวสวยในหมู่บ้าน ยืนอยู่ตรงหน้าเสือสมิง ดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความกล้าหาญ เธอตะโกนด่าทอเสือสมิง สาปแช่งปีศาจร้าย เสียงของเธอไพเราะ แต่แฝงไปด้วยพลังอำนาจ พวกมันไม่เคยเจอผู้หญิงที่กล้าหาญขนาดนี้มาก่อน พวกมันเริ่มถอยหลัง ทิวใช้โอกาสนี้ลุกขึ้น คว้าปืนที่หล่นอยู่ ยิงสัตว์ร้ายตัวหนึ่ง เสียงปืนดังก้อง เสือสมิงตัวอื่นๆ ตกใจ พวกมันพากันหนีไปอย่างรวดเร็ว ทิวและสาวสวยยืนมองพวกมันไปจนหายไป พวกเขารอดชีวิตแล้ว ทิวมองสาวสวยด้วยความประหลาดใจ เขาไม่เคยรู้มาก่อนว่าเธอมีพลังพิเศษ เธอคือใคร มาจากไหน สาวสวยยิ้มให้ทิว เธอเล่าว่า เธอเป็นลูกหลานของนักบวชโบราณ เธอรู้เรื่องคำสาปแช่ง และวิธีการปลดปล่อย เธอมาที่นี่เพื่อช่วยทิว ทิวรู้สึกประทับใจในความกล้าหาญและความเสียสละของเธอ เขารู้สึกตกหลุมรักเธอตั้งแต่แรกเห็น เขาขอบคุณเธอที่ช่วยชีวิตเขา ลินยิ้มหวาน เธอรู้สึกดีที่ทิวปลอดภัย เธอรู้ว่าเขาคือคนที่เธอตามหา ทิวและลินตัดสินใจกลับไปยังหมู่บ้าน พวกเขาเดินเคียงข้างกัน คุยกันไปตลอดทาง ทิวเล่าเรื่องราวการต่อสู้กับฝูงปีศาจร้ายให้ลินฟัง ลินรู้สึกหวาดกลัว แต่เธอก็ภูมิใจในตัวทิว เมื่อพวกเขามาถึงหมู่บ้าน ผู้คนต่างโห่ร้องด้วยความดีใจ พวกเขารู้สึกขอบคุณทิว ที่ปกป้องหมู่บ้านจากปีศาจร้าย ทิวกลายเป็นฮีโร่ของหมู่บ้าน ทิวและลินใช้ชีวิตอย่างมีความสุข พวกเขาแต่งงานกัน ช่วยเหลือผู้คน สอนให้ทุกคนรู้จักการต่อสู้กับความชั่วร้าย ทิวกลายเป็นตำนานของหมู่บ้าน ฮีโร่ผู้กล้าหาญที่ปกป้องผู้คนจากฝูงปีศาจร้าย และนำความสงบสุขกลับมาสู่หมู่บ้านอีกครั้ง ลินมีพลังพิเศษ เธอสืบทอดพลังนี้มาจากบรรพบุรุษของเธอ นักบวชโบราณผู้ทรงพลัง พลังของเธอสามารถปกป้องผู้คนจากปีศาจร้าย และคำสาปแช่งต่างๆ ลินเก็บความลับนี้ไว้เป็นเวลานาน เธอไม่อยากให้ใครรู้ กลัวว่าพวกเขาจะมองเธอว่าแปลกประหลาด แต่เมื่อเธอได้พบกับทิว เธอรู้ว่าเธอสามารถไว้ใจเขาได้ ทิวรู้สึกทึ่งกับพลังของลิน เขาถามเธอว่าเธอเรียนรู้พลังนี้มาจากไหน ลินเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับบรรพบุรุษของเธอให้ทิวฟัง ทิวรู้สึกประทับใจในความกล้าหาญและความเสียสละของบรรพบุรุษลิน ทิวและลินสัญญาว่าจะปกป้องหมู่บ้าน และผู้คนจากปีศาจร้าย พวกเขารู้ว่ายังมีปีศาจร้ายอีกมากมายที่ซ่อนตัวอยู่ พวกเขาต้องคอยระวัง และเตรียมพร้อมเสมอ ทิวและลินใช้ชีวิตอย่างมีความสุข พวกเขารักกันและดูแลกัน ลินสอนให้ทิวใช้พลังพิเศษ ทิวเรียนรู้ได้รวดเร็ว เขาสามารถใช้พลังของเขาต่อสู้กับปีศาจร้ายได้ ทิวและลินกลายเป็นคู่หูผู้พิทักษ์หมู่บ้าน พวกเขาคอยปกป้องผู้คนจากปีศาจร้าย และคำสาปแช่งต่างๆ หมู่บ้านของพวกเขากลายเป็นหมู่บ้านที่สงบสุข ผู้คนต่างใช้ชีวิตอย่างมีความสุข โดยไม่ต้องกังวลกับปีศาจร้าย ทิวและลินรู้ดีว่า ยังมีปีศาจร้ายอีกมากมายที่ซ่อนตัวอยู่ แต่พวกเขาก็ไม่กลัว พวกเขารู้ว่าพวกเขาจะสามารถเอาชนะปีศาจร้ายได้ ด้วยพลังแห่งความรักและความกล้าหาญของพวกเขา หวังว่าทุกคนจะชอบการเล่านิทานสยองขวัญของผมนะครับ และอย่าลืม กดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ คลิปนี้ให้เพื่อนของคุณ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆ ออกมาให้ชมกันอีกเรื่อยๆนะครับ